ผมได้รู้จักโน้ตอุดมตั้งแต่ เริ่มแรกที่เข้ามาสู่วงการ บันเทิงนะครับ ตอนนั้นก็ใช้นามสกุลเสนา ในรายการยุทธการขยับเหงือกซึ่ง เป็น รายการของ JSL แล้วก็ดังมากครับในช่อง 5 นะเมื่อหลายสิบปีก่อน กลุ่มนี้นะครับ ในวันนี้ก็แยกสลายไปหมดแล้ว แล้วก็ไปทำหากินแตกต่างกันไป มีความสามารถสูงครับ ประสบความสำเร็จก็มากมาย ที่ดังสุดๆก็เสนาตาละครับ ปัญญานิรันดร์กุล หรือเสียตาบัณฑิต สถาปัตย์จุฬาธรรมดาธรรมดา นะครับ แต่ไม่ได้ใช้วิชาชีพที่เรียนมาเลย ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงก็ถือว่าจุดสูงสุดของทุกวันนี้ ใครไม่รู้จัก Workpoint ก็เชิญนะครับ นอกจากนั้นก็มีเสนากิ๊กนะวันนี้ก็จะมีรายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับ มีเสนาลิงในรายการไม่หมดหนี้รายการ 12 ราศีเสนาโนต พระเอกของเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีเสนาโคก ที่ไปสวรรค์ก่อนคนอื่น นอกจากนั้น อีกคนหนึ่งที่ดังพอสมควรครับ คือเสนาตุ๋ย อรุณภาวิไลแต่คนนี้ดังเป็นระยะระยะส่วนใหญ่ก็ ดังในเรื่องทะเลาะกับตำรวจ ในกรณีเมาแล้วขับครับ แต่สำหรับ เสนาโน้ตนั่นแหละครับ รายการขยับเหงือกดูท่าจะ ไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ครับ โน้ตนั้นความจริงมีพื้นฐานทางวาดการ์ตูนครับ แล้วก็ได้ เข้ามาในวงการวาดการ์ตูนขาย ระยะหนึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่า ตลาดการ์ตูนนั้นเป็นตลาดที่เล็กมาก โน้ตก็เลยซาไปนะครับ ก็ลองไปทำ เป็นพิธีกร ผสมตลก แต่มุกของโน้ตตอนนั้นก็เลี่ยนๆครับ แล้วก็แป๊กเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น สายพิธีกรตลกของโน้ตก็ไปไม่รอด จนเข้า ช่วงหนึ่งครับที่มีเริ่มมีรายการทอล์กโชว์ซึ่งตอนนั้น ก็มีกรรณิกาธรรมเกศรที่โด่งดัง พร้อมกับ สมเกียรติอ่อนวิมลก็มาตั้งทีม จัดทอล์กโชว์ซึ่งก็มีคนดังที่หลายคนคงรู้จักครับ เช่น อาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณอาจารย์พนมปีเจริญ ต่อมาก็จะมีจตุพลชมพูนิชแล้วก็คนที่ ไม่มีใครไม่รู้จักครับ ณัฐวุฒิใสเกลือทอล์กโชว์ชุดนี้ก็ฮือฮาเล็กน้อย แล้วก็ซาไป แต่โน้ตกลับ มองแล้วไม่รู้จะเข้าตายังไง ก็ลองทำ ทอล์กโชว์คนเดียวครับ เป็นทอล์กโชว์เดี่ยวโน้ตก็โน้ตทำครั้งแรกเมื่อปี 38 ครับ ก็คือเกือบ 30 ปีที่แล้ว ซึ่งครั้งแรกที่โน้ตทำจริงๆแล้วคนดูก็ไม่เยอะครับ แต่ว่าสำหรับโน้ตแล้วถือว่าประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จุดประกายให้เขาเข้ามาสู่เดี่ยวต่อๆไปครับโน้ตมีเดี่ยว2เดี่ยว3เดี่ยว4ระยะเวลาไม่แน่นอนครับ บางครั้งก็ ปีต่อปี บางครั้งก็2ปีครั้ง บางครั้งก็3ปีครั้งก็แล้วแต่ แล้วก็ทำเรื่อยมา เดี่ยวโน้ตก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ เพราะว่าโน้ตจับทางได้ว่า สิ่งที่เขาต้องนำมาโชว์ก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมปัจจุบันแทรกมุกตลกของตัวเองเข้าไป แล้วก็โด่งดังฮือฮาขึ้นมาหลายโน้ตครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นภาพเดิมของ ผู้ชมเดี่ยวนะฮะก็ทำให้ คนดูไม่มากเท่าที่ควร เดี่ยว 14 ของโน้ตก็ไม่ฮือฮาครับ มีคนดูไม่เยอะ รอบแสดงก็ไม่มาก แต่เดี่ยว 14 กลับมาดังหลังจากที่ ปิดการแสดงแล้วก็มา ฉายใน Netflix นะครับ ดังเพราะว่ามีอดีต2ตำรวจใหญ่ ที่บังเอิญวันดีคืนดี เข้ามาโด่งดังในวงการบันเทิง ทีนี้อย่างว่าแหละครับ คนมีอายุคนที่ไม่เคยอยู่ในวงการบันเทิง คนที่อยู่ในวงการตำรวจมาชั่วชีวิต พอเริ่มมีแสงเริ่มโด่งดังไปไหนไปไหนใครๆก็ทักทายใครๆก็ขอถ่ายรูป ก็เหลืองล่ะครับ ก็กลายเป็นผู้รู้ แล้วรู้นอกเหนือจากเรื่องตำรวจเลยครับ ก็พยายามรู้ทุกเรื่อง มีข่าวอะไรที่ไม่ชอบใจก็วิจารณ์ทุกเรื่อง แล้ววันดีคืนดีก็ ตั้งตัวเป็นผู้ใหญ่อบรมสั่งสอนบ้าง ขู่บ้าง ด่าว่าบ้าง ก็เลยงงๆครับว่า เอ๊ะจริงๆแล้วตำรวจใหญ่ เป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ รอบนี้ ไม่รู้แกไปดู TikTok หรือว่า Facebook หรือยังไงของโน้ตในเดี่ยว 14 ก็ไม่ทราบครับ มีข้อความบางตอนที่โน้ตพูดถึงตัวเองเป็นคนไม่พอเพียงนะฮะเท่านั้นแหละครับสองตำรวจ ของขึ้นครับ ไม่ได้ดูให้ตลอดทันทีครับ หาว่าโน้ต หมิ่นสถาบันหาว่าโน้ตดูหมิ่นเหยียดหยามเจ้า หาว่าโน้ต ทำร้ายสิ่งที่ตัวเองรัก ออกมาใส่โน้ตครับ คนแบบนี้ จะไม่มีที่อยู่ในประเทศไทย อาจจะต้องไปต่างประเทศ หรืออาจจะต้องตายในคุก หรือถ้ามาเดินตามถนนมีหวังถูกตบกะโหลก แล้วถ้าเกิดวันนั้นไปดูเดี่ยวจะขึ้นไปถีบในเวทีทันที ถ้าใครจะเอา sniper ยิงก็ระวังหน่อยนะฮะอย่าให้โดน background เท่านั้นไม่พอครับ ยังมีคลิปออกมาทีหลังนะฮะไป แนะนำอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าไม่ชอบโน้ตเนี่ยนะครับ ก็หาคนไปตีกระบาลเลย แล้วก็จะกลัวตำรวจจับมาปรึกษาเลยนะครับ จะสอนวิธีการ ที่ ตียังไงไม่ให้ตำรวจจับ แล้วก็ถ้าเรียนกระบี่กระบองด้วยก็เอาให้น่วมครับเอาให้พูดไม่ได้ ซึ่งก็งงครับว่าตำรวจใหญ่เป็นระดับนายพล คิดอย่างนี้ บ้านเมืองจะเป็นยังไงครับอันนี้มันเป็นการยุยงส่งเสริมให้คนมีความ เจ็บแค้นแล้วก็ทำให้สังคมแตกแยกนะครับเท่านั้นไม่พอครับอาจารย์เหลิมคนดังล้านนาแหละครับโวยวายตามภาษา คนก็ชอบในฝีมือทางศิลปะ แม้จะหมั่นไส้ในเรื่องฝีปากแต่ก็รับได้ครับเพราะว่า แกก็สร้าง วัดร่องขุ่นเป็นที่เชิดหน้าชูตาทำชื่อเสียงในประเทศเยอะ อยู่ๆแกไปเที่ยวเมืองนอกครับนึกอะไรไม่รู้ออกมาตำหนิโน้ตว่า จะพูดจะคิดถึงผู้ใหญ่บ้างเพราะโน้ตไปพูดว่า เด็กๆสมัยนี้นะครับก็เขาคิดไปกับผู้ใหญ่แล้วก็ทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ห้ามแล้วก็ร่ำรวยด้วย โดนกันมา3ผู้เฒ่า ไม่พอครับ โชคดี ยอดนักร้องพี่ศรี ตอนนี้ก็เงียบแล้วครับเพราะว่า ตัวเองก็มีนักติดหลัง แต่ก็นักร้องไม่มีวันตายครับ สนธยาก็โผล่มาแต่โผล่มาแบบ กล้ากล้ากลัวกลัวคือไม่กล้าไปเล่นงานโน้ตครับ เพียงแต่ไปร้องกับตำรวจว่าไปตรวจหน่อยซิว่าโน้ตน่ะเข้าข่ายหมิ่นสถาบันไหม อันนี้คือกลัวกลัวกล้ากล้าครับคนที่กล้าจริงๆก็คือ ป้าเอ๋ครับปรินาไกรคุป ที่พักหลังดูเป็นผู้เป็นคนมีสติ พูดจาน่าสนใจนะครับหลังจากที่ถูกตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิต แต่รอบนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมารัก สถาบันไม่ลืมหูลืมตาไม่ฟังให้ดิบฟังให้ดี ก็ไปแจ้งความครับให้ ว่าร้องทุกข์ปโนตนะมีความผิดตามมาตรา112ครับในฐานะนักกฎหมายนะครับก่อนที่ผมจะวิจารณ์ก็คงจะต้อง ไปดูรายละเอียดนิดนึงนะครับแล้วหลังจาก ดูแล้วดูเล่า ก็ฟังไปฟังมานะครับโน้ตเขาก็เปรียบเทียบตัวเองเป็นหลักนะครับว่าเขา จริงๆแล้วเขาก็อยากพอเพียงแต่เขาไม่พอเพียงนะครับเขาก็อยากมีนู่นมีนี่ แล้วก็ดาราบางคนก็ทำอะไรประหลาดๆทำตัวอยากพอเพียงลงไปเกี่ยวข้าว แต่ดันขับรถตู้หรูหรานะฮะแล้วก็กลับไปนั่งห้องแอร์ เขาก็พูดประมาณนี้แหละครับแล้วก็พูดทำนองว่า เด็กสมัยนี้บางทีก็ไม่ต้องฟังผู้ใหญ่มากนะแม้ผู้ใหญ่จะอาบน้ำร้อนมาก่อนผู้ใหญ่ห้ามไม่ให้เต็มกินดำกินแต่เดี๋ยวนี้ดารานักร้องร่ำรวยเป็น10 ล้าน100 ล้าน นะฮะห้ามเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้ก็ เด็กบางคนอายุ15นะฮะเป็น เพศที่3ก็สามารถมีเงินล้านซื้อบ้านให้พ่อให้แม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็พูดทำนองว่า ก็ไม่ต้องฟังผู้ใหญ่มากมายเท่านั้นแหละครับ ผมฟังไปฟังมาก็ไม่เข้า112สักนิดเดียวครับ ทีนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ามาตรา112ในกฎหมายอาญานั้นนะครับ สาระคืออะไร มาตรา112เนี่ยนะครับมี keyword อยู่3คำนะครับ คำแรกก็คือหมิ่นประมาท คำที่2ก็คือดูหมิ่น คำที่3ก็คือแสดงความอาฆาตมาตร้าย หมิ่นประมาทนี่ก็เป็นเรื่องทั่วไปครับ คือ ใส่ความ ต่อบุคคลที่สามทำให้ ผู้อื่นเกิดความเสียหาย ดูหมิ่นก็หมายความว่าดูถูกเหยียดหยามทำให้อับอาย ทำให้เสียหายเป็นที่เกลียดชังสบประมาทหรือด่า ส่วนแสดงความอาฆาตมาร้ายก็หมายความว่า แสดงอาการจะใช้กำลังประทุษร้ายในอนาคต เช่นขู่ว่าจะฆ่านะฮะขู่ว่าจะลอบปลงพระชน ไม่ว่าจะมีเจตนาจะขู่หรือจะทำจริงก็ตาม เมื่อเทียบกับ เนื้อหาในกฎหมายแล้วนะครับ ก็ไม่เข้าครับ โน้ตไม่เข้าข่ายหมิ่น ประมาทสถาบันเลยครับ กฎหมายก็ยังขยายอีกนะครับ ว่าการกระทำทั้ง3 keyword นั้นนะครับ ต้องกระทำต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เท่านั้นครับ ส่วนตำแหน่งอื่นไม่เกี่ยวครับ แล้วขยายความต่อครับ พระมหากษัตริย์หมายถึงองค์ปัจจุบันครับ ไม่ใช่องค์อดีต หรือองค์ในอนาคต พระราชินีก็เป็นพระราชินีองค์เดียวครับ องค์อื่น หรือองค์รองไม่เกี่ยวครับ ส่วนรัชทายาท ก็คือโอรสองค์ใหญ่ ของมหากษัตริย์ครับ ซึ่งครองราชย์อยู่ และจะได้รับสืบสันติวงศ์ต่อจากพระมหากษัตริย์ ส่วนผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้น ในรัชกาลที่10ไม่ได้ตั้งใครไว้ครับ ก็ย้ำครับว่า เดี่ยวโน้ต14ไม่เข้าข่ายมาตรา112ครับ แต่หากขึ้นสู่ศาลนะครับ ก็เป็นดุลพินิจแล้วครับ เพราะว่า หากเรื่องหมิ่นประมาทนั้นแต่ละครั้งแต่ละคำพูดก็มักจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นคำพูดที่มีคำพิพากษาฎีกาแล้ว ก็สามารถชี้ได้ครับว่าเข้าข่ายหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นคำพูดที่ศาลฎีกาไม่ได้พิพากษา ก็ต้องสู้กันต่อครับ ถ้าหากว่าศาลชั้นต้น ชี้ว่าหมิ่น ผมเชื่อว่าโน้ต สู้ยันฎีกาแล้วครับ และโน้ตมีเงินทองที่จะจ้างทนายมือหนึ่งของประเทศไทยสู้ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าโน้ตชนะ อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าโน้ต ไม่มีประมาทคนซวยก็คือป้าเอ๋ครับ มันจะเด้งกลับ ป้าเอ๋จะกลายเป็นฟ้องเท็จ ทำให้ผู้อื่นถูกลงโทษป้าเอ๋ก็มีสิทธิ์นะครับเพราะฟ้องเท็จเนี่ย ติดคุกนะครับและโอกาสเราลงอาญาก็ไม่เยอะด้วย ส่วนอดีตตำรวจใหญ่ทั้งสองคนนะครับ ก็ วันนี้ก็คงเช็คกระแสแล้วละครับว่ากระแสดูท่าจะ เป็นลบครับ รถทัวร์ หมุนเวียนมาจอดหน้าบ้านทุกวันทุกวันแล้วก็นับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไปท่าน ก็คงจะติดตามนะครับว่าในหน้าทีวีก็คงจะมีท่านน้อยลงแล้วครับ ส่วนท่านจะไปทำ TikTok อะไรก็สุดแท้แต่ท่านเมื่อไม่นานครับท่านคงจะหายจากกระแสสื่อนะครับแล้วก็ไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นทหารแก่เป็นตำรวจแก่ๆที่รอ ให้รัฐบาลแต่งตั้งเป็นกรรมการนู่นนี่จะได้ ไม่เหงาตอนแก่ครับก็ห่วง ผู้สร้างหนังท่านหนึ่งนะครับ ที่เอาประวัติของท่านไปสร้างเป็นหนัง เพื่อหวังว่ากระแสของท่านจะทำให้หนังฉายได้เงิน แต่วันนี้ดูท่านะครับ ถ้าถ่ายทำไปแล้ว หยุดได้ก็หยุดนะครับ แต่ถ้าหากว่าถ่ายทำจนจบ ก็ทำใจนะครับว่าถ้าคนไม่ดู ถ้าเจ๊ง ก็คงจะไปเรียกร้องความเห็นใจจากใครไม่ได้ครับตอนนั้นถูกตำหนิว่ามึงทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง ตำหนิกันแบบไม่รู้เรื่องครับ เพราะความจริงถ้าเราไปย้อนดูประวัติโน้ต โน้ตจะใช้เวลาว่างๆออกไปดูแลไปทำบุญไปช่วยสร้างโรงเรียนไปช่วยให้ทุนการศึกษาไปช่วยเด็กนักเรียนที่ยากจนข้างนอกเยอะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับราชการเขาไม่ได้เป็นตำรวจเขาไม่ได้เป็นทหาร การที่จะบอกว่าคนที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ ก็คือคนเป็นตำรวจเป็นทหารหรือเป็นข้าราชการ อันนี้ไม่ใช่ครับ ทุกคนที่ทำประโยชน์ให้กับชาติและคนในชาติ ย่อมมีประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่ต่างกันหรอกครับเห็นใจท่านตำรวจใหญ่ทั้งสองนะครับ วันนี้จากตำรวจที่ดังหวือหวา ก็กำลังจะกลายเป็นตำรวจนักเลงนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ผมฟังเสียงที่ท่านพูดใน TikTok ที่ท่านพูดในทีวี เห็นหน้าท่านก็ตำรวจครับ แต่ถ้าฟังแต่เสียงครับ ก็ไม่ต่างจากอันธพาลงานวัดดีๆนี่เองครับ เรื่องนี้ใครได้ใครเสียใครดังใครดับ ก็สติตัวเดียวแท้ๆครับ